ที่ท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้
ก็ต้องขอชื่นชม นิสิตนะครับที่เป็นผู้จัดนะครับ ซึ่งก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องมานะครับบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอบคุณมากครับ
นี่หรือเจ้าสีครัตถาเจ้ากล้าสู้กับเราหรือ เหตุใดจึงควรมีกล้า ฝีมือของเจ้าเก่งกาจและปากเจ้าอยู่ไม่
เจ้าศรีสรัตถา เจ้านำดาบผู้ใดมา
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ารบชนะขุนจัง จึงนำช้างศึกและดาบขุนจังมาถวายพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม เราให้ยินดียิ่งนัก เราจักเลี้ยงดูช้างนี้ไว้
ขอเดชะพระอาญามีพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชานุญาตเบิกตัวนางนพมาศ
ดิฉันนางสาวกันติมาเชียอ่อน ชื่อเล่นชื่อต๊อบค่ะ เรียนคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ ส่งเข้าประกวดโดยสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
岁เกษตรศาสตร์大学我在旅游的如滚爷。กราบเรียนท่านรองคณะอธิการบดีและคณะกรรมการ นิสิตมเกษตรทุกท่าน ดิฉันนางสาวธันวาเสริมจำรูน อายุ สิบแปด ปี กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสกาวเดือนปาลศรี
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวสุภาพรก้อนคง น้องเร กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า งามแต่หน้าหนักหนาใครจะสน ต้องงามจิตงามใจและอ่อนโยน จิตมั่นคงเป็นสมบัติที่ดีของหญิงไทยค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาววัชราจารุชัย ชื่อเล่นชื่อเอนะคะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวอุทุมพรโสประดิษฐ์
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกรทิพย์ปาดี เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ สาขาการจัดการเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรภาซาซุม เรียนคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาการตลาด
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาชมงานวันลอยกระทงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ คืนนี้นะคะ ดิฉันนางสาวจริญญาถาวัน กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวพัสราหงอานนท์ชื่อเล่นแป้ง กราบเรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวกนิษฐาสมศรีมี สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบสาม นางสาวณัฐินีโปธาสชื่อเล่นน้องน้ำ อายุ สิบเก้า ปี กราบสวัสดีคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวธัญพรยาโสภา ชื่อเล่นชื่อจ๊ะจ๋า
สวัสดีค่ะ น้องนัทนะคะ นางสาวอัจฉริยาต่อพันธ์ เรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร สาขาเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกัณพัฒน์ ลาภจุติ กับสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ และแขกผู้มีเกียรติ ดิฉัน นางสาวรัตนาเพชรสว่าง
กราบเรียนคณะกรรมการ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตร และชาวจังหวัดสกลนครสุขุมสุคน ดิฉันนางสาวสิริกัญญาพลศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อว่ากุ้งนาง ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง เอ็ม บี เอ โครงการ เอ็ม บี เอ ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง จะส่งให้เราสุขใจ จะส่งให้เราสุขใจ รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง จะส่งให้เราสุขใจ จะส่ง ให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง จะส่งให้เราสุขใจ จะส่งให้เราสุขใจ เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง